สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เราก็มาเจอกันอีกนะ คลิปนี้ก็น่าจะไปคลิปที่สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกอะไรก็ว่าไป คือพยายามที่จะ ทำคลิปแล้วก็ เอามาคุยกับเพื่อนๆนะ ทุกวันนี้เนี่ยนะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ อันนี้แวบเข้าการเมืองนิดนึงนะเพื่อนๆ สบายๆหน่อย ก็มี การซักฟอกเรื่อง เอ่อ นายก นะในสภาเราก็เห็น นะทั้งทั้งมีสาระแต่ก็ไม่มีสาระ แต่สิ่งที่เห็นอยู่บ่อยๆนะทุกครั้งเนี่ยที่มีการประชุมสภาหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้ำเน่าเรื่องการประท้วงกันไปประท้วงกันมานะ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมเข้าไปดูแล้วมันผมว่ามันอันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จริยธรรมของ นะของตัวแทนประชาชนที่เราเลือกเข้าไปหรือเปล่า เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดมายังไงมันก็ไม่เคยหายไปจากในระบบ นะ เหน็บแนม เสียดสีอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เหน็บแนมเสียดสีกัน พูดแบบไม่ให้เกียรติกันหรือบางอย่างเนี่ยพูดเอามันก็มี เมื่อไหร่เนี่ยนะ สภามันเป็นตัวอย่างของ บุคคลที่ท่านผู้ทรงเกียรติ ทีนี้ขอแวะเข้าการเมืองสักหนึ่งนาทีสองนาที นะสภาผู้ทรงเกียรติเนี่ยแต่การกระทำของคนในสภานะมันทรงเกียรติตรงไหน นะครับคำพูดคำจาเสียดสีเสียดแทง นะ พฤติกรรมโหฮาปาของอย่างนี้มันไม่ถูกอะผมว่า นะ ไอ้คนที่เราเลือกกันพวกเราเข้าไปเนี่ยนะผมก็ไม่รู้ว่า วุฒิภาวะมันได้กันหรือเปล่า นะวุฒิภาวะบางทีเหมือนกับประธานผมชอบอยู่คนหนึ่งประธานตัวหนุ่มๆหน้าเล็กๆอ่ะอะไรอ่ะปริศนานันทกุลชื่ออะไรไม่รู้โอเคนั่น ถ้านักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ยเรา เข้าใจในเรื่องของ นะของการอภิปรายหรือว่าเข้าใจในข้อกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อบังคับในสภาเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเหตุวุ่นวายอย่างนู้นอย่างนี้กัน คือบางอย่างเราไปใช้อารมณ์กันมากไป ใช้ความรู้สึกตัวเองมากไป บางทีมันไม่มีข้อเท็จจริงก็พูดให้มันมากเกินไปก็เป็นไปมันก็มีประเด็นขึ้นมาทำให้คนอื่นก็ก็ประท้วงอย่างนู้นอย่างนี้บางเรื่องมันไม่ควรที่จะไปถึงขนาดว่า นะครับ ผมจะบอกให้นะหลักการมันไม่มีมากหรอกเราพูดไปให้เพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนเขาเข้าใจมันไม่ใช่พูดแล้วมันจะไปถอดนายกได้ทันทีหรอก นะในสภายังไงก็จับมือกัน เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเลือกนายกมันก็จะจับมือมันก็มีเสียงข้างมากอ่ะยังไงรัฐบาลมันเสียงข้างมากอยู่แล้วอ่ะโอกาสที่มันจะไป ยกมือแล้วไปล่อยกันอย่างมันเป็นไปได้ยากโอกาสที่มันจะเป็นเป็นไปได้ยาก นะครับมันเป็นไปได้ยากแต่ก็พยายามที่จะนะผมว่าเอาเนื้อหาเนี่ยเวลาเราจะมีอภิปรายไม่ไว้ไม่ไว้วางใจอะไรก็แล้วแต่พูดในเนื้อหาพูดให้มันเห็นภาพ ขึ้นชาร์ตขึ้นข้อมูลขึ้นการเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเออผมว่ามันมีประโยชน์นะ ถ้าคนไหนสนใจการเมืองมาการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อหรอกครับ มันเป็นเรื่องดีนะ มันเป็นเรื่องการให้ข้อมูลที่ดีถ้าคนเป็นสนใจการเมืองเนี่ยเข้าไปฟังนะผมว่าดีนะถ้านักการเมืองไม่ทำตัวให้น่าเบื่อไม่ทำตัวให้พวกเรา ฮะน่ารังเกียจนะว่างั้น มันก็น่าฟังข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยบางทีเราไปที่ไหนเราไม่ได้เรียนมาเรารู้ว่าเราไม่ได้รู้อะไรเราไปฟังเนี่ยถ้าคนอภิปรายเก่งๆดีๆข้อมูลเก่งๆเนี่ย เรารู้เลยนะ ทำให้เราฉลาดเรารู้ทันในเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น นะครับโอเควันนี้เราก็พูดกันแบบ เกริ่นๆนิดๆหน่อยๆนะวันนี้ผมมีพระ อันนี้เนี่ย นะครับพระองค์นี้เนี่ยนะ เป็นพระที่ นะครับเป็นพระที่ น่าจะสร้างทำขึ้นเนี่ยเมื่อเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบสี่นะคือวัดสนามนอก จังหวัดนนทบุรีเขาบอกเป็นพระที่ ที่ดีอ่ะนะแล้วก็หาอยู่ยากมากพอดีผมมีอยู่องค์เดียว แต่ผมก็เข้าไปดูในในในช่องในในในข้อมูล Google เนี่ยนะ ก็บอกประวัติการสร้างมีเกจิอะไรที่ปลุกเสก คือเน้นๆแหละพระองค์เนี้ยนะพระพิมพ์อย่างเงี้ยพระองค์เนี้ย พระที่มาปลุกเสกเนี่ยนะก็คือ ก็มีจะมีนะเอาดังๆเลยนะมีหลวงพ่อกลวย วัดโฆสิตาราม มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะ มีหลวง อะไรอ่ะ วัดประดู่หลวงพ่ออะไร นะครับ นะ นี่คือแบบว่าดังๆอะไรเก่งๆเขาเรียกว่าสุดยอดเกจิอะฮะ หลวงพ่อกลวย นะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่ออะไรนะนะ วัดประดู่อ่ะวัดประดู่ชิมพีดังๆอ่ะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดออกแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยบอกกันต่อ นะครับ คือ เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับเป็นเนื้อผง นะ เป็นเนื้อผง นะครับดู คือ อันนี้สร้างในปีหนึ่งสี่เนี่ยปีหนึ่งสี่เนี่ยคือเนี่ยให้เราดูเลยในวัดสนามนอกในงานผูกพัทธสีมาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างอะไร แล้วก็ทำพระ ขึ้นมาให้ประชาชนได้เช่าแต่ทำน้อยนะ เวลาเราดูพระ นะครับเวลาเราดูสังเกตนะความคมไง คือผมทุกพูดทุกครั้งเลยว่าเวลากดพระเนี่ย นะ ยังไงก็ได้ความคม ดูความคมความชัดความพิมพ์ในพัดก่อนในพิมพ์ก่อนความคมชัดในพิมพ์ก่อนเห็นไหม ถ้าเมื่อไหร่เป็นงานที่มันเป็นงาน master หรือเป็นงานตัวต้นแบบเนี่ยยังไงเนี่ยความชัดเนี่ยนะพระองค์นี้สวย นะสวยมาก แล้วก็หาดูในท้องในในเว็บหรือว่าในคลิปต่างๆก็มีการทำออกมาน้อยไม่ออกมาค่อยมีทำกัน นะครับแต่ว่าพอมาดูประวัติการสร้างหรือว่าประวัติในเรื่องของ นะการทำแล้วเนี่ยโอ้โหนะ ผมว่า ผมว่าเป็นพระที่ดีนะดีดีหนึ่งแหละดีก็คือ เจตนาก็คือการสร้างโบสถ์การเจตนาของผู้ทำคือเอาไปเงินไปบำรุงบำรุงศาสนา นะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ สองก็คือ นะมวลสารเนี่ยเขาบอกเป็นมวลสารของของผงของหลวงพ่อกวยนะ มวลสารแล้วก็ท่านก็มาเป็น เอ่อ มาปลุกเสกด้วยนะ มาปลุกเสกด้วย พร้อมกับเกจิอาจารย์ดังๆอ่ะหลายท่านเลยอ่ะที่ยกตัวอย่างคือมีหลวงพ่อกลวยอย่างเงี้ย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมฮะ หลวงพ่อ หลวงปู่โตโอ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีโอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆครับสุดยอดถ้าถามว่า ขนาดว่าท่านปลุกเสกของท่านคนเดียวองค์เดียวท่านก็ยังโหพระท่านยังแบบว่า นะพระท่านขนาดว่ายังดังโด่งดังอ่ะอันนี้ก็ไม่น้อยเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่น้อยเลยเพราะว่าอะไร สามองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมว่าต้องมีองค์อื่นด้วยแหละแต่ที่ในใน Google หรือในข้อมูลก็บอกว่ามันมีสามองค์แต่ว่าผมว่าน่าจะมีหลายองค์อยู่ ที่ร่วมปลุกเสกนะแต่สามองค์นี้ก็สุดยอดเมืองไทยแล้ว เพื่อนๆสุดยอดเมืองไทยแล้ว นะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปเจอหรือว่าไปเห็นเนี่ยคือผมว่าพระองค์พิมพ์อย่างเงี้ยพระองค์เนี้ยนะรุ่นเนี้ยน่าจะเก็บนะ เก็บดีกว่าไปเก็บรุ่นอื่นๆนะหาแบบเนี้ยดูดิว่ามีไหมในในตลาดพระเครื่องอ่ะมีออกมาว่า แต่บอกว่าเขาท่านตาม Google ตามข้อมูลบอกทำน้อยทำไม่เยอะนะ เพื่อนๆดูสวยเนี่ยอย่างเงี้ยคมชัดแห้ง สิ่งแรกที่บอกกันดูคือพิมพ์ไงพิมพ์พระถ้ามันเป็นผงเป็นเก่าเนี่ยยังไงก็ต้องแห้ง ผมเคยพูดหลายๆคลิปแล้วอะเวลาเราดูสังเกตพระผงเนี่ย นะพระพิมพ์ที่มันเป็นเนื้อผงเนื้อปูนเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระเก่ายิ่งสมเด็จอย่างเงี้ย ต้องแห้ง ถ้าเมื่อไหร่เป็นมันนะเป็นมันเป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมาแล้วโอ้โหมันมันเยิ้มเยิ้มเฉมเฉมสกปรกสกปรก เก็บไว้ก่อนพิมพ์อาจดูพิมพ์พิมพ์มันไม่ใช่มันไม่ตรงเนี่ยคืออะไรก็แล้วแต่นะพระองค์ไหนหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ ถ้าพิมพ์มันไม่ใช่ให้เอาออกจะได้ไม่ต้องเลอะสมอง นะเลอะเลอะเคอะเคอะนะไม่ชัดไม่ชัดอะไรอย่างนั้นนะ นะครับแต่ว่าอย่างนี้ไหม เพื่อนดูดิ ความคมเนี่ยเห็นไหมชัด นะผงเห็นไหมผงเนี่ยดูดูดูผง นะ ดูผง ดูผง นะครับเนี่ยมวลสารนี่นะได้เลยนะได้เลยนะเห็นไหม ได้เลยนะ เห็นไหมความเก่าได้มวลสารได้ไหมแน่น นะแน่น นะเนี่ยเนี่ยคือผ้าแท้ผ้าดีอันนี้ผมจะการันตีเลยแท้เพราะว่า อันนี้การันตีเลยว่าแท้แน่นอนนะแท้แน่นอน นะครับด้วยด้วยด้วยพิมพ์ด้วยกรรมวิธีด้วยอะไรตำหนิด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้ตำหนิไม่เป็นหรอกผมก็พูดในเรื่องของว่ากายภาพที่ผมมองพระองค์เนี้ย นะ มันชัดเจนไงหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องเถียงเลย นะครับไม่ต้องเถียงเลยเห็นไหม ปีหนึ่งสี่นะวัดสนามนอกอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเถียงเลยว่าเป็นวัดไหนกลุ่ไหน ถูกไหมครับถูกไหมไม่ต้องเถียงกันเห็นไหม สวยสวยนะ ฝากเพื่อนๆดูถ้ามีก็ผมว่ารุ่นนี้น่าเก็บรุ่นนี้น่าเก็บ นะการเก็บผ้าในที่ผมบอกแล้วไงว่า หนึ่งเก็บรุ่นแรกก่อน สองรุ่นที่มันมีประสบการณ์ ฮะมีเกจิอาจารย์มาปลุกเสกหลายๆองค์เหมือนกับยี่ห้าพุทธศตวรรษน่ะ ถ้าใครดูเป็นก็เก็บไว้ใช้ได้เก็บไว้แล้วมันมีประโยชน์ไง มันมีพุทธคุณ ถูกไหมครับ ดีกว่าไปเก็บพระปลอมอ่ะนะถ้าอย่างนี้ดูแล้วมันแท้มันใช่นะเก็บพระอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็ใส่คอก็สบายใจ ห้อยขึ้นคอก็สบายใจนะฝากเพื่อนๆไว้นี่นี่สวยมากสวยมาก แล้วก็พิธีใหญ่มาก นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆและได้เนื้อหากันนะสวัสดีครับ